ไปค่ะ ทุกคนไปกินข้าวด้วยกันเจ้า ไปค่ะไปค่ะ
ควบคุมนะต้องเตือนให้ดีนะครับ
ผัดบะเขือฝีมืออีแม่เจ้า
ทีนี้ อย่างที่บอกครับในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยก็
เจ้าสามจันเจ้าเน้นๆเจ้า
ถูกพูดถึงในประเด็นที่ว่าเอ๊ะเราควรจะต้องไปทำลายไอ้แนวกันคลื่นที่กัมพูชาสร้างไหมลุกล้ำอธิปไตยไหมนะเรายื่นข้อเสนอไปหรือเปล่าเรื่องนี้กัมพูชาเขาสร้างไว้ตั้งแต่
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ซาส้มเจ้า
ก็คือนานแล้วหลายปี
ซื้อมาแต่แม่เป็นคนคั่วนะเจ้าเป็นติ่นจี
ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าเออก็สร้างเขื่อนกันคลื่น
จิ้มน้ำหน่อยเจ้า
ทั่วไป แต่พอสร้างปุ๊บตอนนั้นเริ่มมีบางส่วนเป็นท่าเรือ
ย่อค่ะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดแล้ว โดยเฉพาะบริเวณที่กลายเป็นท่าเรือ
อันนี้แหละดิบนะเจ้าน้องไปกินนะเจ้าเอามาให้พอไปได้
โดยเอกชนเขาได้ยุติไป แต่เขาก็ยังทำเล็กจังหวัดตราดของเรา อันนี้เราก็แจ้งความห่วงใยมาโดยตลอด
หอยแมลงภู่จ้า
แต่ด้วยความที่ฐานะปัจจุบันเนี่ยความมั่นคงทางทหารมันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อเราโดยตรง
ซื้อนะเจ้า อืมน้ำจิ้ม สามรสอันนี้ล้ำนะเจ้า
คือมันส่งผลต่อกระแสน้ำแต่ส่งผลต่อความมั่นคงไหมอันนี้ก็ยังในการรับผลตะกอนกัดเซาะชายฝั่ง
ล้ำเหมือนกันเจ้า คั่ว แคนกเจ้าอันนี้บ่ได้เยะวิธีการ
นะครับเล็กน้อยน้อยเกินไปไหมนะครับเราควรจะดำเนินการอย่างไรเพราะปัจจุบันเนี่ยเขามีการกระทำที่เริ่มมาก่อน
บ่ได้ทายวิธีการทำเจ้า อันนี้แม่เยะแต่เจ้าแล้วเจ้าเอามาอุ่นกินนะเจ้า
นะครับหากตรวจสอบว่ายังไม่พอเพียงและยังไม่สอดคล้อง
อืม
เราก็ต้องดำเนินการต่อไปตามกระบวนการที่เหมาะสมจากเบาไปหาหนักแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ท่านบอกว่าขอตรวจให้ละเอียดอีกครั้งก่อนว่าไอ้เขื่อนกันคลื่นเนี้ย
อืม
ตกลงแล้วมันล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยไทยหรือไม่นะครับ
อืม
ถ้าตรวจระดับรัฐมนตรีกระทรวง
นี่เจ้าของดีที่สุดแล้วเจ้า
กลาโหมของกระทรวงต่างประเทศของอาเซียนวาระพิเศษนะฮะที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ตับนกเจ้าตับนก
ยี่สิบสองธันวาคม
อืม
ล่าสุดนะฮะรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณมารตีนลิตาดาโมเนี่ยบอกว่า
หยอกนกเจ้าทุกอย่างเจ้า
องค์ประกอบคณะผู้แทนไทยที่
อืม
นั้น
ของกำเจ้าเอาข้าวนึ่งปั้นนะเจ้า
เข้าใจว่าเป็นผลสืบเนื่องจากการที่ฝ่ายไทยได้แสดงความ
ปั้นแล้วก็เอามือกุ้ยเจ้า
กังวล ในประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่อง ในทุกระดับและอาจเป็นไปได้ว่า
อืม
ด้วยท่าทีที่จริงจังและแข็งกร้าวของฝ่ายไทยในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะ การที่กองบัญชาการ
ฝีมือแม่เจ้า
ป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ใช้กำลังรุกเข้าที่พื้นที่
ฝีมือแม่ล้ำที่สุดแล้วเจ้าทุกคน ขอตัวไปกินข้าวกันนะเจ้า บ๊ายบาย
ที่ฝ่ายกัมพูชาได้รุกล้ำ